I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my
สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับแอนนี่ฟอร์ดทีมงานฟอร์ดบานปลายจาก Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะคะ วันนี้พิเศษแอนมาพร้อมกับ Ford Everest นั่นเอง คันนี้จะเป็นสีพิเศษนะคะ Deep Crystal Blue นะคะสำหรับรุ่นนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรนะคะ เป็นเครื่องยนต์ไบเทอร์โบนั่นเองอ่าให้กำลังสูงถึง สองร้อยสิบสาม แรงม้าเลยนะคะ แล้วก็ให้แรงบิดสูงถึง ห้าร้อย นิวตันเมตรเลยนะคะสำหรับสีนี้จะเป็นสีพิเศษเลยนะคะ ปกติแล้วเจ้า Everest ในระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อเนี่ยค่ะ ราคาจำหน่ายจะอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แต่สีนี้จะเป็นสีพิเศษก็เลยเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาท ราคาจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าพัน บาทนั่นเองนะคะสำหรับรุ่นนี้จะมีเฉพาะ สีนี้จะมีเฉพาะรุ่น Titanium Plus นะคะ เดี๋ยวแอนจะพาลูกค้าทุกท่านมาชมว่า Everest คันนี้แอนได้ติดตั้งอุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมเข้าไปให้บ้างเนาะเริ่มจากด้านหน้านะคะแอนได้เปลี่ยนกระจังหน้าให้ ปกติรุ่น Titanium Plus อะค่ะจะเป็นสีโครเมียมรอบคันเลยแอนได้เปลี่ยนกระจังหน้าให้ อันนี้จะเป็นกระจังหน้าสีดำด้านนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็เพิ่มอะคริลิกคำว่า Everest บนฝากระโปรงหน้าให้ด้วย จะได้ทำให้ด้านหน้ารถคันนี้ดูมีมิติมากขึ้นเนาะ แล้วก็ส่วนที่เป็นกันชนหน้าค่ะแอนได้ทำสีเป็นสีดำด้านให้แบบนี้เลยนะคะ รุ่นนี้เนี่ยจะมีเซ็นเซอร์หน้ามาให้ หก จุดแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีระบบตรวจจับคนเดินถนน พร้อมระบบเบรกอัตโนมัติด้วยนะคะ มีระบบรักษาความปลอดภัยมาให้ครบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี นะคะ ระบบป้องกันการลื่นไถลระบบป้องกันการพลิกคว่ำนะคะ ระบบช่วยทรงตัวขณะออกจากทางลาดชัน แล้วก็ระบบช่วยทรงตัวขณะลงทางลาดชันนั่นเอง รุ่นนี้มีฟังก์ชันมาให้ครบเลยนะคะ แล้วก็มี Driver Alert ด้วย เตือนหลับในด้วยนะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ ไฟหน้าจะเป็น แอล อี ดี Projector นะคะ พร้อมเปิดปิดอัตโนมัติด้วยนะคะ แล้วก็ไฟวิ่งกลางวันก็เป็น แอล อี ดี ด้วยเช่นเดียวกัน ที่แอนเพิ่มเข้าให้จะเป็นตัวครอบไฟหน้าสีดำด้านนะคะ ก็จะทำให้รับกับตัวกระจังหน้ามากขึ้น แล้วก็ดูดุดันมากขึ้นนั่นเอง เพิ่มคิ้วล้อขนาด สาม นิ้วนะคะ แบบนี้เลย จะเป็นแบบเรียบนะคะ มาพร้อมกับล้อแม็ก Fuel นะคะ Fuel แท้เลยนะคะ ขนาด ยี่สิบ นิ้วค่ะ ซีรีส์ยางคันนี้จะอยู่ที่ สองเจ็ดห้าห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะ เป็นยาง all terrain ยางจะเป็นยาง บี เอฟ นะคะ แบบนี้เลย แม็กก็มีให้ลูกค้าเลือกหลายลายนะคะ อยากได้ประมาณไหนเนี่ย ส่งรูปมาให้แอนดูก็ได้นะคะ แล้วก็ส่วนอื่นๆที่เป็นโครเมียมนะคะ แอนก็ครอบเป็นสีดำด้านให้หมดแบบนี้เลย รุ่นนี้ก็จะมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างพร้อมกับไฟส่องด้านด้านล่างกระจกมองข้างมาให้แล้วนะคะ แล้วก็เพิ่มในส่วนของครอบมือเปิด แล้วก็เบ้ารองมือนะคะ เป็นสีดำด้านให้แบบนี้เลย เพิ่มคิ้วกันสาดให้ แล้วก็ติดสติกเกอร์ แรปหลังคาให้ด้วยนะคะ เป็นสีดำด้านแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตพาชมภายในนะคะ คันนี้นอกจากว่าสีรถเนี่ยจะเป็นสีพิเศษแล้ว เดี๋ยวแอนพาชมภายใน อ่า เบาะนะคะ จะเป็นเบาะไฟฟ้าปรับแปดทิศทางนั่นเอง แบบนี้ ในส่วนของผ้ายางนะคะแอนได้ติดตั้งให้เป็นพรม ห้าดี คันนี้จะเป็นสีดำนะคะ เดินด้ายสีน้ำเงินแบบนี้เลย แล้วก็มี panoramic moonroof ให้ด้วยค่ะสำหรับรุ่นนี้ ยาวถึงแถวหลังเลยนะคะ มาพร้อมกับปุ่มเคลือบควบคุมระบบขับเคลื่อนนะคะ ตรงนี้ แล้วก็มีหน้าจอขนาด แปด นิ้วมาให้นะคะ จากโรงงานรองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ด้วยนะคะ มาพร้อมกับระบบ Navigator มาให้ด้วยนะคะ รุ่นนี้แล้วก็มีกล้องมองหลังผ่านตัวหน้าจอเลย สำหรับพวงมาลัยคันนี้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ แล้วก็มี Adaptive Cruise Control มาให้ด้วยนะคะ แบบรักษาระยะห่างได้ เดี๋ยวแอนขออนุญาตพาชมรอบๆคันนะคะ สีเขาก็จะ เด่น สีนี้ต้องบอกว่าเป็นสีพิเศษมากๆเลยนะคะ ด้านท้ายแอนได้เพิ่มข้อไฟท้ายให้นะคะ แล้วก็ติดค่าท้ายคำว่า Everest อันนี้จะเป็นแบบมีไฟนะ อ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งแอนเปลี่ยนท่อให้นะคะ เป็นท่อ เอช เค นั่นเอง แบบนี้เลย ในส่วนของกันชนท้ายนะคะแอนก็ได้ทำเป็นสีดำด้านให้แบบนี้นะคะ รุ่นนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้ สี่ จุดนะคะ พร้อม อา ระบบถอยจอดอัตโนมัติด้วยนั่นเอง แล้วก็รุ่นนี้นะคะ ฝาท้ายเนี่ยเขาจะเป็นแบบ hands-free แล้วก็คือระบบเตะเปิด แต่ว่าจะต้องมีกุญแจอยู่ในรัศมีใกล้ๆนั่นเองนะคะ ถึงจะเปิดได้เนาะเดี๋ยวขออนุญาตพาชม ด้านนี้บ้าง ด้านนี้แอนได้ติดตั้งเป็นตัว ครอบฝาถังน้ำมันเอเวอเรสต์ให้แบบนี้เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถยนต์ Ford ไว้ใช้งานอยู่ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็น Ford Ranger หรือ Ford Everest ก็ตาม สามารถโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอนได้เลยที่เบอร์ด้านล่างนี้นะ มีงบประมาณอยู่เท่าไหร่อยากได้โปรโมชั่นประมาณไหนตอนนี้ก็ Everest เรามีแคมเปญดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจอยู่เนี่ยก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะ ยินดีให้คำปรึกษาลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะ ยังไงวันนี้แอนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Channel Ford by Annie ไว้นิดนึงนะ ถ้ามีคันอื่นแต่งเพิ่มเติมมันจะมารีวิวให้ดูเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย